สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar ผมตระกูลลิมิตกับ Podcast Mass Talk ครับ วันนี้เราพูดคุยถึงประเด็นที่น่าสนใจเช่นเคยในวงการรถยนต์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นของ Ford Ranger PHEV ครับ ว่าทำไมหรือเพราะอะไรหรือโอกาสที่รถคันนี้จะทำตลาดในเมืองไทยนั้น มีมากน้อยแค่ไหน และทำไมยังไม่ขายหรือเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับ Ford เลยมีการพัฒนา Ford Ranger PHEV ขึ้นมา แล้วก็เตรียมที่จะทำตลาดทั่วโลก โดยมุ่งเน้นไปที่ตลาดยุโรปครับ เนื่องจากยุโรปเนี่ยมีเงื่อนไขของมาตรฐานยูโรครับที่สูงกว่าบ้านเราครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณยูโรหกในขณะที่บ้านเราเนี่ยเป็นยูโรห้าณวันนี้ ซึ่งข้อจำกัดในอนาคตเนี่ยที่ยุโรปเขาก็เล็งว่าอยากที่จะให้รถเนี่ยผ่านมาตรฐานยูโรเจ็ดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็ถึงกำหนดแล้วแหละ แต่เขาก็ยังชะลอเอาไว้ เพราะว่าอุตสาหกรรมต่างๆ มันไม่สามารถที่จะขยับไปตรงนั้นได้นะครับ มันมีผลกระทบในเรื่องของการขนส่งต่างๆ โดยเฉพาะในกลุ่มของรถยนต์ดีเซลเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาค่อนข้างหนัก ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ย Ford ก็เลยต้องพัฒนาตัว Ranger PHEV ออกมาเพื่อตอบสนองต่อตลาดยุโรป เนื่องจากว่ายุโรปเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กระบะในรูปแบบที่เป็น full size เหมือนกับพวก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ขายกันอยู่ในตลาดอเมริกา แล้วก็ตลาดรถยนต์ปิกอัพหรือว่ากระบะในประเทศยุโรปเนี่ยรวมกันทั้งทวีปเนี่ยก็ไม่ใช่ตลาดที่ใหญ่มากนะเมื่อเทียบกับบ้านเราแล้วก็ออสเตรเลีย แต่ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยพอเขาต้องการที่จะเสิร์ฟ PHEV ให้กับตลาดยุโรปเนี่ยซึ่งปกติครับตลาดยุโรปเนี่ยนำเข้ากระบะ ฟอร์ดจากประเทศแอฟริกาใต้ ซึ่งมีโรงงานผลิตอยู่ที่นั่น ฉะนั้นเมื่อเขาต้องการที่จะทำตลาดเพื่อตอบสนองต่อตลาดยุโรปเป็นหลักก่อนเนี่ยเขาจึงเลือกที่จะประกอบที่แอฟริกาใต้ครับ ทีนี้มาถึงบ้านเรา และทำไมไม่ประกอบที่บ้านเรา เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอันดับแรกเลยคือเป็นมาตรฐานยูโรห้าครับณวันนี้เรายังไม่ได้ขยับขึ้นไปเป็นยูโรหก เมื่อเราเนี่ยยังเป็นเพียงแค่ยูโรห้าเนี่ยมันจึงไม่มีความจำเป็นในมุมของผู้ประกอบการอย่าง Ford เขามอง เพราะอะไร เพราะที่เขาต้องไปประกอบและป้อนให้กับยุโรปเนี่ย ก็เนื่องจากว่าที่ยุโรปมีความจำเป็นแล้ว เพราะมาตรฐานมันบังคับไปที่ยูโรหกแล้ว แล้วก็จะขยับไปเป็นยูโรเจ็ด ฉะนั้นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันมันไปยากละ มันก็ต้องเป็นเบนซิน แล้วก็เป็นในรูปแบบไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid นี่จึงเป็นที่มา ทีนี้จำนวนของการประกอบเนี่ย บางคนอาจจะมองได้อีกว่า เฮ้ยเนี่ยทำไมก็ลงทุนที่เมืองไทยดิ เกิดการจ้างงานอย่างนี้มันก็เห็นแก่ตัวอย่างที่ผมบอกหลายครั้งว่าบริษัทรถยนต์นะครับ เป็นบริษัทซึ่งแสวงหากำไรไม่ใช่การกุศล เช่นเดียวกับพวกคุณนะครับ ที่พวกคุณต้องการของถูกต้องการผลประโยชน์เข้าตัวคุณทำไมไม่ประกอบไทยฉันจะได้ใช้ของถูก คุณก็มองในมุมของคุณเห็นแก่ตัวของคุณเช่นกัน เช่นเดียวกันครับ เจ้าของบริษัทบอร์ดบริหารที่เขาถูกจ้างมาในองค์กรต่างๆ เขาก็ต้องดำเนินการทำงานนโยบายต่างๆ เพื่อเป็นผลประโยชน์ต่อบริษัทเช่นกันต่างคนต่างเห็นแก่ตัวครับ ผมพูดถูกไหม อ่า ฉะนั้นถ้าเขามองว่าเขาประกอบที่เมืองไทยณวันนี้ ย้ำว่าณวันนี้ยังไม่คุ้ม วอลุ่มตลาดยังไม่โตพอ เขาก็มองว่าไม่จำเป็นต้องประกอบ นะครับ แล้วจะบอกว่าเขาถึงขั้นเห็นแก่ตัวไหม ก็ไม่เชิงสักทีเดียว เนื่องจากว่าวันนี้ครับโรงงาน สอง โรงงานในประเทศไทยของ Ford เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ เอ ที หรือ เอฟ ที เอ็ม ทั้ง สอง โรงงานเนี่ยประกอบรถยนต์ทั้งทำตลาดในเมืองไทยและส่งออก แล้วก็มีการประกอบรถยนต์ทั้ง Ford Ranger Ford Everest แล้วก็พวกกลุ่ม Raptor ซึ่งอย่างรถยนต์ Ford Ranger Raptor เนี่ย แล้วก็ Ford Everest เนี่ยประกอบแค่ที่เมืองไทยนะครับ แอฟริกาใต้โรงงานที่นั่นไม่ได้ประกอบ โรงงานที่นั่นประกอบแค่ Ford Ranger แล้วก็รถตู้ Ford Transit แต่ Everest กับ Raptor ไม่ได้ประกอบ ฉะนั้นหมายความว่าเราเนี่ยได้ลายประกอบรถยนต์ที่หลากหลายรุ่น พอมองแบบนี้เนี่ยแน่นอนเลยครับว่าเขาก็เลยเลือกโรงงานที่แอฟริกาใต้ในการประกอบขุมพลัง PHEV สำหรับ Ranger ก่อน ทีนี้อ่ะบางคนมีคำถามอีก แล้วทำไมตลาดพวงมาลัยขวาเช่นเดียวกับเรา นำเข้ารถยนต์จากประเทศไทยไปขายเช่นกันอย่างออสเตรเลีย ถึงสามารถทำตลาด Ranger PHEV ได้ เพราะว่าภาษีนำเข้าจากแอฟริกาใต้มายังออสเตรเลียเนี่ย มีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่ภาษีนำเข้าจากแอฟริกาใต้มายังประเทศไทยของเราอะครับ ไม่ต่างจากนำเข้าจากญี่ปุ่นอเมริกานู่นนี่นั่นเท่าไหร่ครับ โดนกันหลักเป็นร้อยเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แน่ๆร้อยถึงถึงเกือบสองร้อย สามร้อยประมาณนั้นนะผมไม่แน่ใจตัวเลขนะครับ แต่ว่ามันมีหลายภาษีอยู่ในนั้น รวมๆแล้วเรียกว่าภาษีนำเข้าแล้วกัน นะครับ ซึ่งจะทำให้ราคามันแพงมากครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Ford Thailand ถึงไม่หยิบรถจากโรงงาน แอฟริกาใต้เข้ามาขายในเมืองไทย เพราะว่า มันทำตลาดยาก ราคาจะโดดไปเท่าไหร่ ทั้งที่มันมีห้องโดยสารพอๆกันกับ Ranger รุ่นปกติ เครื่องยนต์ดีเซล อ่า แอฟริกาใต้นำเข้ามาขายที่ออสเตรเลียได้เพราะภาษีต่ำ ก็หลักๆเป็นปัญหาเรื่องของภาษี ที่เรายังไม่ได้ขายตัว PHEV ใน Ranger วันนี้ ตัวรถมีความน่าสนใจอย่างไร ตัวรถเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบครับ ให้พละกำลังเนี่ยถ้าตีเป็นแรงม้าประมาณสัก สองร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วก็มีกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ output รวมที่เป็นแรงบิดผมยังไม่มีตัวเลขนะครับ ทาง Ford ยังไม่ได้แจ้งตัวเลขที่เป็นสเปคออสเตรเลียออกมา แล้วก็จะมีระยะทางในการวิ่งใน อี วี Mode จากแบตเตอรี่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์กว่าๆเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ฟังดูตัวเลขดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่มันเป็น PHEV นะครับ ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี มันยังมีเครื่องยนต์อยู่นะครับ แล้วแบตเตอรี่ลูกไม่ใหญ่มาก แต่ ถามว่ามันประหยัดในช่วงไหน มันประหยัดในช่วงของการวิ่งด้วย อี วี สมมุติว่าคุณทำงาน แล้วคุณจะวิ่งไปกลับไม่เกิน สิบ กิโล หรือไม่เกิน ยี่สิบ กิโล หรือไม่เกิน สามสิบ กิโลเนี่ย ตัวเลขระดับ สี่สิบห้า กิโลเมตร มันเพียงพอ เกินจากนั้นก็จะมีในส่วนของน้ำมันจากขุมพลังที่เป็นไฮบริดเข้ามาช่วย กลับบ้านมาก็ชาร์จเสียบปลั๊กอะไรแบบนี้ มันประหยัดในช่วงที่คุณเดินทางโดยที่คุณไม่ได้ใช้น้ำมัน ถ้าหากว่าแบตเตอรี่คุณเต็ม หรือว่าระยะทางที่ไฟมันมีอยู่ในแบตเตอรี่สามารถเดินทางไปได้ บางคนอาจจะมองอีกว่า สู้ Shark Six ไม่ได้ มันไม่เชิงว่าสู้ไม่ได้ครับ Shark Six เนี่ยเคลมระยะทางในโหมด อี วี ด้วยมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ แต่ผมเข้าใจว่า Ford น่าจะเคลมด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะ นอกจากนั้นเนี่ยครับประสิทธิภาพในการลากจูงเนี่ย Ford เนี่ยใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบครับ แต่ Shark Six เนี่ย body ใหญ่กว่า น้ำหนักตัวรถเยอะ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบครับ พละกำลังในแง่ของการลากจูงเนี่ยทาง บี วาย ดี เคลมเอาไว้ที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมครับ แต่ว่า Ford Ranger PHEV เคลมเอาไว้ที่ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม หรือว่า สามจุดห้า ตัน ซึ่งมากกว่ากัน หนึ่ง ตัน แล้วก็เป็นพละกำลังที่เทียบเท่ากับขุมพลังดีเซลครับ ฉะนั้นเวลาที่เราพูดกันว่า อุ้ย กระบะ PHEV ของจีนเนี่ย มันแรง เลขตัวเดียว มันสะใจ เอ่อ ผมใช้คำว่ามันเร็วดีกว่า คำว่าแรงเนี่ย มันแปลได้หลายนัยยะ แต่ถ้าจะบอกว่ากระบะไฟฟ้าจีนเร็วกว่า เห็นด้วย มันเร็ว แต่ถามว่ามันมีแรงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเราจะเทียบ performance กันเนี่ย เราเทียบแค่ความเร็วไม่ได้ครับ สำหรับกระบะที่จำเป็นจะต้องใช้พละกำลัง มันต้องเทียบในเรื่องของความอเนกประสงค์ในการใช้งานด้วย การลากจูง การบรรทุก ซึ่งถ้ามองแบบนี้เนี่ย คนออสเตรเลียเนี่ยก็น่าจะสนใจรถยนต์ที่มันมีสมรรถนะทางด้านการบรรทุกหรือว่าการลากจูงที่ดีกว่า เนื่องจากว่าออสเตรเลียหรือแม้แต่แอฟริกาใต้เองก็ดีเนี่ยเขามีสภาพภูมิอากาศ แล้วก็สภาพภูมิประเทศ ที่ต้องใช้รถในรูปแบบสไตล์แบบ outdoor adventure ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ พอติดตั้งเนี่ยก็เท่ากับว่ารถเนี่ยมันแบกน้ำหนักมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่างนะครับ ติดตั้งกันชนหน้า กันชนหลังท้าย หรือว่าเป็นการไปแปลงกระบะทางด้านหลัง เพื่อติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆ เช่น ไปลากจูงเครื่องปั่นไฟนะครับ หรือว่าใช้ในงานเหมืองในการบรรทุกต่างๆ หรือว่ามีการลากเรือ ลากจูง อุปกรณ์อื่นๆ แล้วก็มีการใช้รถในรูปแบบเดินทางไกล ในรูปแบบแคมปิ้ง ซึ่งถือว่ามีการใช้รถยนต์ที่แตกต่างจากบ้านเรา แล้วก็แตกต่างจากหลายๆพื้นที่ด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอมองว่ากระบะมันเป็นรถที่ใช้งานในรูปแบบที่มีความต้องการพละกำลังเนี่ย ใครที่สามารถที่จะให้ขีดจำกัดในการใช้งานของมัน สามารถแบกรับน้ำหนักได้มากกว่าเนี่ยจะมีความได้เปรียบครับ ถามว่าถ้าคุณเร็วออกตัวเร็ว แต่คุณไม่มีแรงอ่ะ คุณก็ไม่อึดอ่ะ ใช่ไหมครับ คุณอาจจะเร็วเลย แต่คุณเหนื่อยง่ายอ่ะ นักมวยอ่ะยกตัวอย่างนักมวยอ่ะครับ อีกคนนึงช้า นะครับ อีกคนนึง อาจจะเร็วนะครับ ออกหมัดไวนะครับ footwork ดี วิ่งพลาด แต่คุณแป๊บเดียวคุณเหนื่อย แต่อีกคนนึงมีความกำยำนะครับ มีพละกำลัง หรือว่ามีความอึดกว่า อาจจะแบบตัวเท่าๆกันเลย แต่ความอึดมันมากกว่า ก็มาสิ ก็ต่อยสิ ก็มาเลย เต็มที่ เดี๋ยวมึงก็หมด ใช่ไหมครับ วิ่งอึดกับวิ่งเร็วอ่ะ มันคนละแบบนะครับ ฉะนั้นนี่คือนี่คือความแบบความแตกต่างนะฮะ ฉะนั้นถ้าเราจะเทียบแค่ว่าวิ่งไฟฟ้าได้แค่ สี่สิบห้า กับเจ้าหนึ่งวิ่งได้ หนึ่งร้อย เอ็น อี ดี ซี ผมว่าเทียบแค่นี้ไม่พอหรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ Ford เสียเปรียบ Shark ซิก ก็คือว่าพอคุณนำเข้ารถจากแอฟริกาใต้ มาขาย ในออสเตรเลีย ถ้าเราพูดถึงตลาดต่อตลาดนะครับ ผมว่าคุณทำราคาสู้ บี วาย ดี Shark ซิก ไม่ได้ เนื่องจากว่า ออสเตรเลียเนี่ย ก็สามารถนำเข้ารถยนต์จากประเทศจีนเนี่ย โดยที่ไม่มีภาษีนำเข้า อันนี้แหละครับที่ทำให้แบรนด์จากประเทศจีนได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Great Wall หรือ บี วาย ดี หรือแบรนด์อื่นๆก็ตาม นะครับ อันนี้เราพูดถึงตลาดออสเตรเลียชนกันนะครับ ในตลาดเดียวกันก่อนว่า Ford เสียเปรียบเรื่องอะไรได้เปรียบเรื่องอะไร นะครับ ฉะนั้นพอกลับมาที่เมืองไทยว่า เมืองไทยยังไม่ขายแน่นอนครับ ปัญหาหลักคือภาษี สองครับ ถ้าหากว่าจะเอาชนะด้านภาษีได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าภาษีในส่วนของโรงงานแล้วก็ดำเนินธุรกิจต่างๆ จะไม่โดนเก็บ และที่สำคัญคือการปรับลายการผลิตเพื่อตอบสนองต่อการประกอบ กระบะ PHEV มันจะต้องมีลายประกอบที่แตกต่างจาก ไอ ซี อี ปกติหรือว่า ขุมพลังสันดาปถูกต้องไหมครับ เพราะจากเดิมที่มีเครื่องยนต์ นะฮะ มีนู่นนี่นั่น ทีนี้มันมีตัวของแบตเตอรี่เข้ามาด้วย มันมีส่วนของมอเตอร์เข้ามาด้วย ผมก็เชื่อว่ามันจะต้องมาด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ transfer มอเตอร์ แล้วก็ เครื่องยนต์ EcoBoost นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ ลายประกอบก็จะต้องมีการแบบเขาเรียกอะไร มีความแตกต่างกันแหละนะครับ ไม่มากก็น้อย ซึ่งก็อาจจะต้องมีการปรับลายการผลิต การลงทุนต่างๆ ก็อาจจะต้อง มีการใช้อะไรตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การแบบนึกจะประกอบก็ประกอบอะนะฮะ มันมีต้นทุนของมันอยู่นะครับ ไปบวกกับเรื่องของ วอลุ่มในการขาย ถามว่าถ้าวันนี้หลายๆคนก็บอกมาสิ มาเมืองไทยสิ วันที่คุณยังไม่ทราบราคา คุณก็อยากให้มา วันที่คุณทราบราคาแล้ว วันนี้คุณไม่ต้องไปพูดอะไรเลยนะครับ วันนี้ระดับ Toyota Isuzu ยังขายกระบะเนี่ยกันอยู่ หกหมื่น คัน ทั้งๆที่ปีก่อนๆเคยขายกันระดับแสนคัน นะฮะ แล้วพอเป็นรถ PHEV ขึ้นมาเนี่ย ผมถามว่าลูกค้าชาวไทยเนี่ยต้องการอะไรณวันนี้ความคุ้มค่าของคนส่วนใหญ่ที่ใช้กระบะวันนี้คือต้องการอะไรต้องการรถที่มันไม่ได้จุกจิกครับ ลำพังแค่ Ford Ranger ขายรถยนต์รุ่นปกติเนี่ยเราก็บ่นกันใหญ่แล้วว่า โอ้ย ต้องดูแลมันดีนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลระยะต่างๆเนี่ยก็จะต้องแบบใส่ใจมันหน่อยนะระบบไฟฟ้ามันเยอะใครใช้ก็ต้องทำใจรับปัญหาตรงนี้มันให้ได้นะมันดูแลตัวสอบตัวรถดีๆ แล้วพอมันเป็น PHEV มันมีแบตเตอรี่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอะระบบไฟฟ้านู่นนี่นั่นระบบการจัดการ รถที่มันมีเทคโนโลยีที่ดีอะครับหรือว่าเยอะเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือคุณก็ต้องหมั่นดูแลมันด้วย นะครับมีระบบไฟฟ้าเข้ามามากขึ้นทีนี้พอเราไปพูดถึงว่าคนที่พร้อมที่จะดูแลตัวรถ ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเจ้าตลาดระดับแบบขายกันเกิน ห้าหมื่น คันเนี่ย คำถามคือวอลุ่มตรงนี้มันมากมันมากพอที่จะทำให้เขาประกอบเหรอจริงอยู่ครับว่าถ้าประกอบเมืองไทยก็สามารถนำไปขายที่ออสเตรเลียได้ด้วย จริงอยู่ไม่เถียงครับแต่วอลุ่มที่ออสเตรเลียวันนี้ครับ ตลาดกระบะทั้งหมดรวมกันน่ะ มันแค่แสนกว่าคันเองนะแสนนิดๆเองนะครับ ก็คือ Ford กับ Toyota สองเจ้าขายรวมมาอยู่ประมาณแสนคัน ที่เหลือก็จะเป็น Isuzu D-Max แล้วก็แบรนด์อื่นๆรวมกันอยู่เนี่ยก็ประมาณ ผมให้ ห้าหกหมื่นคันตีอยู่ทั้งตลาดประมาณแสนหก ขณะที่เมืองไทยเราเคยพีคอยู่ระดับแบบว่า สามถึงสี่ แสนคันแต่ทุกวันนี้เราก็เหลืออืมเหลือแสนกว่าคันเช่นกัน <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า Ford ปีที่ผ่านมา หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ Toyota Isuzu รวมกัน ประมาณแสนสอง แสนสาม แสนสี่ แล้วก็แบรนด์อื่น ตัวเลขอื่นๆของรุ่นอื่นอย่างเช่นแชมป์อย่างเช่นไทรทันนาวาร่า บี ที ห้าสิบ รวมกันแล้วก็ประมาณแสนหก ไม่หนีกันนะครับสถานการณ์วันนี้ ตัวเลขวันนี้ สภาพเศรษฐกิจแบบนี้เราเห็นเลยว่าตลาดมันไม่ได้โตสำหรับตลาดกระบะ ฉะนั้น ยิ่งทำให้แบรนด์รถยนต์จะประกอบขุมพลังไฮบริดในบ้านเราเนี่ยยิ่งคิดเยอะเข้าไปใหญ่อ่ะอาจจะมีคำถามอีกว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องประกอบใช่ไหมก็ใช่ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเทรนด์โลกมันไปยังไงมันก็ต้องมาฉะนั้นถ้าคุณคิดว่ายังไงมันก็ต้องมาคุณก็ต้องอดใจรอซะหน่อยใครที่อยากใช้ซึ่ง คำว่าใครที่อยากใช้เนี่ยคุณต้องไปถามคนที่มีความคิดเหมือนคุณน่ะ ว่ามันมีจำนวนมากพอที่จะทำให้เขาคุ้มในการทำตลาดหรือเปล่าแล้วก็บ้านเราวันเนี้ยโครงสร้างน้ำมันเนี่ย เบนซินแพงกว่าดีเซลในขณะที่ดีเซลเองเนี่ยที่เราบอกถูกกว่าเบนซินเนี่ยก็มีภาษีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดวันนี้โครงสร้างน้ำมันบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ถูก ฉะนั้นบางทีเนี่ยพอไปบวกกับเรื่องของ maintenance บางทีก็จะมีคนที่แบบ รู้สึกว่าตัดสินใจซื้อมันอะไม่เยอะเท่าไหร่ หรือใช้ไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเออทำไมมันจะต้องดูแลหลายอย่างจัง นะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าไฮบริดเนี่ยมันเป็นแบบ Plug-in Hybrid มันก็หลายระบบน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนถ่าย นะครับเรื่องของแบตเตอรี่ นะครับก็ต้องมีเรื่องของ warranty ตัว Ford เองก็ต้องมารับประกันเรื่องของแบตเตอรี่อีกเหมือนเหมือนกับรถยนต์ไฮบริดหลายๆเจ้าที่เขาทำกันเนี่ย เรื่องต่างๆเหล่านี้ครับมันคือต้นทุนทั้งนั้นแล้ววันนี้ Ford ขายรวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ผมถามว่าถ้าตัวนี้มามันจะเพิ่มยอดให้ Ford เท่าไหร่คิดว่ามันจะถึง สองหมื่น ไหม มันก็ตอบยากในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ถูกต้องไหมครับนี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าจริงๆมันคงมี รายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายนะครับแต่อันนี้คือเหตุผลหลักๆแล้วแหละนะครับที่ว่าทำไม Ranger พี เอช อี วี ยังไม่ได้ขายเมืองไทยณวันนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการปิดประตูซะทีเดียวนะครับในเมื่อ เรากำลัง ก้าวไปสู่การสู่ยานยนต์ยุคใหม่พลังงานทางเลือกใหม่มันมีโอกาสทั้งนั้นนะครับที่เราจะได้เห็นรถยนต์ในกลุ่มที่เป็นกระบะ Plug-in Hybrid ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนแบรนด์ใดก็ตามทำตลาดในเมืองไทยหรือประกอบในเมืองไทยก็จะเห็นว่า Ford ก็มีปัญหาเรื่องนี้หรือ บี วาย ดี Shark ซิก ที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างวิศวกรรมที่บ้านเราเก็บภาษี ในรูปแบบที่ เอาช่วงล่างมาเป็นตัวกำหนดโครงสร้างภาษีรถยนต์ในบ้านเรา ว่าถ้ารถไม่ได้เป็นแหนบเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นกระบะ ถือว่าไม่ได้เป็นปิกอัพจะโดนภาษีอีกเรทหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นการบ้านของฝั่ง บี วาย ดี สังเกตไหมครับว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่แค่ฝั่งค่ายรถยนต์นะครับ ปัญหามันเกิดจากกฎหมายและโครงสร้างภาษีของเรา ฉะนั้นบางครั้งนะครับ เราอาจจะต้องกลับมาดูกันว่า ภาครัฐอาจจะต้องมีการสังคายนา เรื่องของกฎหมายจราจรกฎหมายของกรมการขนส่ง การแก้ไขในเรื่องของโครงสร้างภาษีรถยนต์ให้มันทันสมัยคนไทยเนี่ย จะได้มีทางเลือกในการใช้รถยนต์ที่มากขึ้นแล้วก็เอื้อมถึงรถยนต์ในราคาที่เขารู้สึกว่า เป็นประโยชน์และเป็นคุณภาพชีวิตของเขามากขึ้นนะครับรวมไปถึงต้อง balance กับรายได้ของคนไทยนำเงินเข้ามาให้คนไทยสามารถมีพื้นที่ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับประเทศได้ นะครับนี่คือข้อมูลของเราครับถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ